ดูหน้าจอคุณครู เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้าจอตัวเองมานั่งทำงานตัวเองนะครับ สลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอย่างรวดเร็วมาก กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เราเข้ามาสู่ยุคที่ต้องเรียนออนไลน์กันนะครับ พ่อแม่พี่น้องหรือเด็กๆลูกหลานนะครับ ที่กำลังเรียนออนไลน์ อาจจะเจอปัญหาว่าเวลาเราเรียนแล้วเราต้องทำตามคุณครูที่กำลังสอนเราอยู่ที่หน้าจอออนไลน์นะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าเราจะสลับจอไม่ทันนะ เวลาเรานั่งเรียนเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเราอยากทำไปพร้อม ๆ กับที่คุณครูสอน เราก็อยากจะเปิดหน้าจอคุณครูไว้ด้วยใช่ไหมครับ พอเราเปิดหน้าจอคุณครูไว้ มันก็จะมาบังหน้าจองานที่เรากำลังทำ พอเรากลับมาที่หน้าจองานที่เรากำลังทำเราก็จะกลับไปที่หน้าจอคุณครูไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการสลับไปสลับมา อยากจะต่อจอเพิ่มอีกจอหนึ่งก็เกะกะ ต้องซื้อจอเพิ่ม เสียเงินเสียทองเยอะแยะ คลิปนี้ก็เลยจะมาพูดถึงวิธีการในการสลับหน้าจอให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อจะช่วยในการที่เราจะเรียนออนไลน์ แล้วก็ทำตามที่คุณครูสอนไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับ หรือพี่น้องอาจจะเอาไปประยุกต์นะครับ ในการที่จะใช้กับการทำงานนะครับ สลับไปสลับมาระหว่างหลาย ๆ program หลาย ๆ หน้าจอ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันครับ ปัญหานี้ก็จะสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ โดยสิ่งที่เรียกว่า virtual desktop เจ้าตัว virtual desktop เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญอันหนึ่งนะครับของ Windows 10 นะครับ ที่จะสามารถทำให้เราใช้งานได้ในลักษณะที่คล้ายๆกับเครื่อง Mac นะครับ เครื่อง Mac เนี่ยก็คือว่าก็สามารถที่จะใช้นิ้วอย่างเงี้ยนะครับ ในการที่กวาดไปที่ trackpad นะครับ กวาดซ้ายก็เปลี่ยน desktop ไป กวาดขวาก็เปลี่ยน desktop ไปนะครับ ถ้าคนที่ใช้โน้ตบุ๊กใน Windows 10 ก็สามารถทำได้แล้วถ้างั้นคนที่ไม่ใช้โน้ตบุ๊กล่ะทำยังไง ก็จะมีคีย์บอร์ด shortcut นะครับที่สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันครับลองไปดูกันเลยครับที่3ครับ วิธีนี้น่าสนใจมากเป็นฟีเจอร์ของ Windows 10 นะฮะ เรากดปุ่ม Windows นะครับ ปุ่ม Windows ค้างไว้แล้วก็กดแท็บครับ เราจะได้หน้านี้นะครับ ถ้าใครจำ shortcut ไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ตรงหน้า Task View ตัวนี้ฮะที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ Task View จิ้มหนึ่งทีครับ ปึ้งหรือคีย์ลัดมันก็คือ Windows Tab นะครับ Windows แล้วก็ Tab นะครับ มันก็จะพามาที่หน้านี้โดยอัตโนมัติ ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คือการสร้าง virtual desktop นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะมี desktop อยู่แค่นี้นะครับ สมมุติว่าผมสร้าง new desktop ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ จาก desktop เดิมที่มีอยู่อันเดียวนะครับ มันก็จะขึ้น desktop 2 ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เราสามารถที่เอาเมาส์ชี้นะครับ สลับได้แบบนี้สมมติว่าผมต้องการให้ หน้าต่างของการประชุมนะครับ หน้าต่างการประชุมผมคืออันนี้นะครับ ไปอยู่ที่ Desktop 2 นะครับ ผมก็เลือกอันนี้นะครับ คลิกแล้วก็ลากแล้วมาปล่อยใน Desktop 2 แบบนี้ครับ เสร็จนะครับ ทีนี้ที่ Desktop 1 เนี่ยผมเปิด PowerPoint นะครับ สมมุติว่าผมกำลังเรียนเรื่อง PowerPoint ใน Desktop 2 เป็นเรื่องการประชุมอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ผมกำลังประชุม Google Meet อยู่ใน Desktop 2 แล้วก็ใน Desktop 1 เนี่ย ผมกำลังใช้ program PowerPoint กำลังนั่งทำงานที่เรียนอยู่นะ วิธีการในการสลับอย่างรวดเร็วนะครับ ปกติถ้าเราเรียกปกติก็คือ Windows บวก Tab นะครับ ที่จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เราก็ต้องเสียเวลามาคลิกเมาส์ใช่ไหมครับ วิธีการที่เราจะสลับเจ้าตัว Desktop ระหว่าง 1 และ 2 หรือมากกว่า 2 ก็ได้นะครับ อย่างรวดเร็วก็คือใช้ Windows นะครับ ปุ่ม Windows นะครับ กดค้างไว้ Control ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ลูกศรซ้ายขวาครับ Windows Control ลูกศรซ้ายสลับมาที่ Desktop 1 ครับ กด Windows Control ลูกศรขวาครับ ปึ้งสลับมาที่ Desktop 2 แค่นี้เราก็จะสามารถที่จะเรียนไปด้วยนะครับ ฟังคุณครูไปด้วยนะสลับหน้าจอได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ เหมือนกับเรามีหน้าจอต่อจอไว้หลาย ๆ จอ หรือจริงๆอาจจะตั้งไว้สัก 3-4 เดสก์ท็อปก็ได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องแค่ 2 นะฮะสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยครับดูหน้าจอคุณครู เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้าจอตัวเองมานั่งทำงานตัวเองนะครับ สลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอย่างรวดเร็วมาก คราวนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้เจ้าตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ท่านสามารถที่จะใช้นิ้วนะครับ 4 นิ้วเนี่ยนะครับ ในการที่จะดันที่ trackpad นะครับ ดันขึ้นครับ พอเราดันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ดันขึ้นปุ๊บ มันก็จะมาที่หน้านี้ใช่ไหมครับ สลับแบบนี้ ดันลงครับ ดันลงก็กลับมาที่หน้านี้นะครับทีนี้เราสามารถที่จะสลับเดสก์ท็อป1และ 2 ได้โดยการเคลื่อน 4 นิ้วของเราเนี่ยนะครับ ไปด้านซ้ายด้านขวาสลับไปอย่างนี้นะครับ ใน trackpad นะครับ เนี่ยนะครับ ผมแค่สลับมือนะครับ เนี่ยนะครับ ลากไปซ้ายไปขวานะครับ มันก็จะสลับเดสก์ท็อปให้เรา ถ้าลากขึ้นบนมันก็จะสลับสวิตช์กลับมาที่หน้า Task View ตรงนี้นะครับ เลื่อนนิ้วขึ้นบนฟึบอย่างนี้นะครับ ดันขึ้นไปข้างบน 4 นิ้วนะครับ ก็จะไปที่หน้า Task View นะครับ ถ้าสลับ Desktop Desktop 1 เลื่อนไปด้านซ้าย Desktop 2 เลื่อนไปด้านขวานะครับ ลองดูนะครับ การใช้ 4 นิ้วสไวป์ไปซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เท่ากับเราใช้ปุ่ม Windows นะครับ กดพร้อมกับปุ่ม Control แล้วก็ใช้ลูกศรไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ Desktop 1 ครับ สลับไป Desktop 2 ครับ ใช้ปุ่ม Windows นะครับ บวก Control บวกลูกศรซ้ายขวา ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ทำให้การเรียนออนไลน์ของเราสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียนไปด้วยทำงานตามคุณครูได้ โดยที่เราไม่ต้องต่อจอเพิ่มนะครับ ก็จะสามารถที่จะเรียนได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้น หรือใช้ในการทำงานต่างๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ การที่เราวิ่งหนีความเศร้า ไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าไปเจอความสุขนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สุดท้ายไม่อยากบอกช้าง ไม่อยากบอกแมว ไม่อยากบอกหมา เพราะต้องถึงเวลาต้องบอกลากันอีกแล้วครับ สวัสดีครับ